ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะหลังจากหายไปหลายวันนะคะท่านผู้ชมก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็พร้อมที่จะลุยต่อแล้วนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นวันที่แปด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้ที่บ้านก็มีอากาศเย็นมากๆนะคะอากาศหนาวนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศที่โคกหมูนะคะเพราะว่าที่บ้านของแอดก็เลี้ยงหมูแม่พันธุ์ไว้สองตัวนะคะ ฝั่งโน้นเป็นแม่สาวนะคะ แม่พันธุ์ก็จะมีสองตัวนะคะท่านผู้ชมท้องได้สามเดือนกว่าแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นอาชีพรายได้เสริมของแอดเองนะคะก็ ลองหันมาเลี้ยงหมูดูนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ อันนี้ชื่อแม่เฮงเฮงนะคะ แม่เฮงเฮงก็ท้องได้สามเดือนกว่าแล้วนะคะท่านผู้ชม เมื่อเช้าตื่นมาก็ร้องกินอาหารเลยนะคะเสียงดังมากค่ะท่านผู้ชม อันนี้แม่มาโชคนะคะ ซึ่งงวดก่อนก็ แอดมาเห็นตัวเลขที่แม่มาโชคนะคะเจ็ดแปดหรือไม่ก็ห้าแปดนะคะแต่ว่าเห็นเจ็ดแปดมากกว่าก็ซื้อแต่เจ็ดแปดนะคะก็เลย <laughs> ไม่โชคดีนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ แต่ว่าวันนี้แอดก็จะมานำเสนอนะคะตัวเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ เซียนสมุทรสาครนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เลขความฝันนะคะก็จะลงพร้อมกับเลขสูตรนะคะเพราะว่างวดนี้เซียนก็ฝันแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า เรื่องตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมคะ เผื่อว่าผ่านเข้าปีใหม่แล้วนะคะ เผื่อว่าเลขของอาจารย์จะกลับมาเข้าอีกก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ก็จะนำเสนอต่อนะคะเผื่อว่าจะได้โชคไปด้วยกันใน ในปีพุทธศักราชใหม่นี้นะคะท่านผู้ชมปีหกหกนี้นะคะ ก็ไม่แน่นะคะเพราะว่า อาจารย์ก็ฝันดีอีกแล้วนะคะแล้วก็ตีตัวเลขให้แล้วนะคะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์สมุทรสาครนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์สมุทรพร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะฮัลโหลสวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะอาจารย์เป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
ค่ะค่ะก็เข้าปีใหม่แล้วงวดนี้ก็จะมาตามต่อเหมือนเดิมเนาะอาจารย์เผื่อว่าปีใหม่แล้วจะได้โชคเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าครับผมได้เลยครับ
<laughs> เพราะว่าแอดก็หายไปหลายวันเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะก็สำหรับงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะอาจารย์เนาะ
หลุดอีกแล้วงวด่
ใช
ห้าก็ไม่เข้าเลย
ค่ะค่ะอาจารย์ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเรื่องสูตรเรื่องตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เอาเอาไปทางเลขสูตร แล้วก็ร่วมเลขฟันด้วยเนาะ
ค่ะค่ะงวดนี้ฝันอีกแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับทำอีกแล้ว
โอ้ยดีเลยค่ะจะได้ลงพร้อมกันทีเดียวเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะเอสพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
ครับเอาเลขสูตรกันนะเริ่มนี่เลขวิ่ง วิ่งวิ่งศูนย์กับหก
อันนี้สูตรก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
สูตร วิ่งบนล่างศูนย์กับหกนะคะ
ครับ
บนล่างเดี๋ยวแอดจดแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ ศูนย์กับหกนะคะ
ครับจับคู่ตามตัวก็มีหกห้าศูนย์
ค่ะ จับคู่สามตัวมีหกห้าศูนย์นะคะ
ครับ
หกห้าศูนย์ค่ะอาจารย์
แล้วก็จับสองตัวก็มีห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
กับหกห้า
กับหกห้า
ครับ
โอ้โหได้ สูตรของอาจารย์เข้ากับเลขของปู่สวยเลยค่ะอาจารย์
เนาะ
ใช่ที่ปู่เขาฝันว่าเด็กเขียนให้ห้าศูนย์กับหกศูนย์ค่ะอาจารย์
อ๋อ
โอ้ยสงสัย
ไม่แน่งวดนี้อาจจะเข้านะ
ค่ะค่ะขอให้เข้าขอให้แตกเนาะ
อ่า ครับ ส่วนเรื่องความฝันก็ ฝันว่าไปฆ่าคนตายสามคนน่ะ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ไปเอามีดปาดคอเขา
โอ้ มีดปาดคอค่ะ
ใช่
อันนี้เลขฝัน
ฝันว่าเข้าไปในป่าแล้วก็ที่นี่ มีคนได้ล่าอยู่ก็เลย ตอนนั้นเขาวิ่งหนีเขาเอาเอาปืนมายิงแต่ว่า มันปืนยิงไม่ออก
อ๋อ
ยิงไม่ออกยิงไม่ติดแต่ที่นี่ อาจารย์ก็เลยเอามีดไปปาดคอเขาเลยตายสามคน
โอ้ตายสามคน
ใช่
ค่ะอาจารย์
อาจารย์ก็เลยตีว่าเออผู้ชายก็น้ำห้า แล้วก็ตายก็ศูนย์แล้วก็สามคนก็สาม ก็เลยตีเป็น
อ๋อ
อ่า สามห้าศูนย์
อ๋อ ก็ตีเป็นสามห้าศูนย์นะคะอาจารย์สามตัว
ครับ
สามห้าศูนย์ ก็เข้ากับเลขสูตรพอดีนะอาจารย์เนาะห้าศูนย์ค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ค่ะค่ะ ตายสามคนเนาะสามศูนย์
นะ ใช่
ค่ะก็ต้องตัดด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ก็ตัดสามศูนย์สามห้าด้วยแล้วก็
เพราะว่า ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์
สามศูนย์แล้วก็สามห้าห้าศูนย์เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ห้าศูนย์ คนตายสามคนก็น่าจะเป็นสามศูนย์ศูนย์สามนี่แหละแอดก็ตีเหมือนอาจารย์นั่นแหละค่ะอาจารย์
ใช่ใช่
อืมค่ะค่ะ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกันตีความฝันของอาจารย์เนาะเผื่อว่า เอฟ ซี เขาจะตีได้แม่นเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับคนไหนตีแม่นคนไหนก็ตีได้ตัวไหนก็
ค่ะ
ตีเอาได้เลยนะ
ค่ะอาจารย์ ทีนี้ให้อาจารย์เน้นให้ เอฟ ซี ค่ะว่า ชอบตัวไหนมากที่สุดเน้นตัวไหนคะอาจารย์
เน้นห้าศูนย์
เน้นห้าศูนย์เนาะอาจารย์เนาะเพราะว่า
อ่าเน้นห้าศูนย์กับ หกศูนย์
ห้าศูนย์กับหกศูนย์เนาะสำหรับเลขสูตรเนาะแล้วก็
ใช่
มันเข้ากันกับ
เป็นเป็นศูนย์เป็นความผันก็เน้นห้าศูนย์
ใช่ ความฝันเน้นห้าศูนย์เหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ตัวเดียวกัน
แล้วก็อย่าลืมสามศูนย์ด้วยเนาะอาจารย์
ใช่
โอ้ยงวดที่ผ่านมาก็ซื้อไว้เยอะเลยค่ะสามศูนย์ <laughs> ค่ะอาจารย์ มั่นใจในสูตรแล้วก็ความฝันอีกไหมคะอาจารย์
ครับมั่นใจอยู่งวดนี้
ค่ะค่ะเพราะว่า เข้าปีใหม่แล้วเนาะเผื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นเนาะอาจารย์เนาะจะได้โชคลาภกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะก็สุดท้ายนี้ให้อาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี เหมือนเช่นเคยค่ะอาจารย์
ครับ ครับขอให้ เอฟ ซี ของช่องละออ channel เฮงๆปังๆมีโชคมีลาภกัน ปีใหม่นี้นะครับผม ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของละออ channel ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจ หาตัวเลขเด็ดๆมาให้ เอฟ ซี นะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะแอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางและก็เลขความฝันให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขของอาจารย์เข้าปังๆนะคะอาจารย์จะได้รวยยกช่องไปเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ